ขอบคุณแฟนแสนปลาบปลื้ม มันล้นเลือนอยู่ในอก บัดนี้ขอยอยกบทกวีเขียนแต้ม นิทานแก้มสมัยนี้ มีคติดีๆเตือนเอาไว้คนรุ่น ใหม่ ลงไปก่อกองไฟ สุมหัวใจไม่ฮ้อน เป็นสิทอนเข้าใส่สวง
พี่น้องเอ้ยสองสาวเงินว่าเจ้าเศรษฐีใหญ่ผู้มังมีอิทธิพลล้นหลามบ่มีไผมาอย่างใดแต่ในใจอีนางนองบ่สบายหายห่วงมีพี่ชายก็เป็นกวงพ่อกระเที่ยวให้ได้สักสีคำอยู่วางพ่อนี่ล่ะพี่น้องย่ามมือเศร้าตอนนี้เฮ็ดกับเขาวกับน้ำหลังสิเอาเข่าแนวอยากแนวกินนี่ไปส่งอีพออยู่โรงเรียน สวยพ่อยังเราแล้วไปกับเขาวกับน้ำมาเฮาน่ะ
แล้วเราได้จ้าเอื้อยทาเอื้อยมอนยกออกมาน่ะ
หาเอมอน
ว้าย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 
แมนจ้าออกมาเถอะเอื้อย
อันส้มสนีหีหมอย
อีหยังอีก
ก็โหเดี๋ยวนี้
ส้มสนีปึก
ปึกอีหยังอีก
อ้าว
สวยเสียเพชรง่ายป่านนี้กูเฮ็ดแนวกินไปอยู่ในครัวสูไปหยังจะบ่ไปยกเอา
อ้าวเป็นเด็กกำลังมากกันน่ะ
เอาสิยกไปจังไหนมันหลาย
มันหลายพะนะ
หอบไปด้วย
บ่แม่นอีพอให้เฟ่เฟ่กูอยู่เทิงเฮียนละติ
ใช่เราบ้านนี่
มันสวยป่านนี้บ่แม่นอีพอแล้วหิวเข่าวละติ
ใช่ เอาจังสิเอาเนื้ออย่างแนวกินไปส่งอีพอยโรงเรียนแล้วก็ขอเพิ่นไปจังหันจังเพศอยู่วัดไปเฮ็ดบุญเลยบ่นี้นั่นน่ะ
ว้าย มึงสิพาใหญ่ไปวัดติ
แม่น
นี่กูได้สิหามาหลวงพ่อ
โอ๊ยเอากระไดไปหน่อย
ซาอยู่
ไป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 อาจารย์นักดนตรีเฮาวันนี้นี่ จวดอย่างเดียววันนี้
พ่อกันอยู่ข้างสไลเดอร์เด้อ
รับเรื่องเต้น
ขออนุญาตรวบรัดตัดตอนนะคะ
ตามหาอ้ายทั่วงานก็บ่เห็นน้องทำใจเย็นๆก็ยังบ่เห็น หน้าอ้ายสอบถามคนอื่นเขาบอกว่าเห็นพี่ชายน้องเจ็บใจหลายแต่เช้าจนสายบ่เห็นอ้ายมาบ้านพี่สิงน้องก็ยังตามมาเลี้ยวไปทางนี้ช้าก็ยังแนมหาบ่พอ เจ็บใจแท้เด้จนว่ายังเสนาแต่แทมจะรอถ้าบ่เห็นพัดมาพออ้ายมารอให้น้อง อยู่ข้าง ขอบคุณค่ะ นัดกันอยู่ข้างซ้ายเด้อนัดกันอยู่ข้างซ้ายเด้อก็เลยมาเจออยู่ข้างเด้งดึงอะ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 เด้งดึง ตกตะลึงอายคู่แล้ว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 ใจเลยแล้วให้บ่เศร้าใจเราเข้ามาเป็นคู่น้องยืนดูอยู่ข้างดินตกตะลึงน้องมาสัญญานะเจอบ่เห็นอายบ่เห็น อาย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณรางวัลน้ำใจจากคุณแม่แม่ไทยสุ
ขอเสียงคนโสดเลยค่ะ
ทอง ตามหาอายทั่วงานก็บ่เห็นน้องทำใจเย็นๆก็ยังบ่เห็น อายสอบถามคนอื่นเขาบอกว่าเห็นพี่ชายน้องเจ็บใจหลายแต่เศร้าจนตายบ่เห็นอายมาบ้านผีสิงน้องก็ยังตามหาเลี้ยวไปทางชิงช้าก็ยังยังหาบ่พอ เจ็บใจแท้เด้จนว่ายังเสนากระแทนจะลอภาพบ่เห็นพัดมาพอ อายมารอไปน้อง คือภาพ นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ก็เลยมาเจออยู่ข้างเด้งดึงอ่ะอะเด้งดึงอ่ะอะเด้งดึงอ่ะอะเด้งดึงอะเด้งดึงอ่ะอะเด้งดึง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  ตกตะลึงอายคู่แล้ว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 ใจเลยแล้วให้พ่อเศร้าใจเราเข้ามาเป็นคู่น้องยืนดูอยู่ข้างเด้งดึงตกตะลึงน้องมายืนสัญญานะเจอบ่เห็นอาย บ่เห็น อาย ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะคะ
สวดสวดครับพี่น้องนะครับลูกหลานสิได้เตยยกเย้าเย้าใหญ่ๆสองทางเด้อบัดเนี่ยตามเวลาของทางเจ้าหน้าที่กำหนดไว้ขอบคุณทางคณะผู้บริหารขอบคุณทางคณาจารย์นักศึกษาบุคลากรทุกทุกท่านนะครับขอบคุณบริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัดครับผู้สนับสนุนในกิจกรรมค่ำคืนนี้ขอบคุณพี่น้องนาหันนาเวทีเอาล่ำล่าล่ำลองทรงทางพี่น้องเด้อบัดเนี่ย
เอาพี่น้องลูกหลานซานเล้าบันเทิงศิลป์ก่อนสิอำลาผ้าจากพีผ้าจากน้องลูกหลานเฮ็ดตามพอกอตามคู่เออแม่นเวลาสิบ่เศร้าบ่ท่านตีหาใกล้สว่างก็ขออนุญาตล่ำลาพีล่ำลาน้องซะเด้อ โอ้ โอละนอ เปิ้นเวินเอ้ยแกไม่เปิ้นเวินหงไอ้หงลอยมากะไอ้กาลอยเซินมาโดดเซินแต่เงาอยู่ลวงกวาง
ปิกกี้ สีนวล เขาก็เรียก
โอ้ยละน้อ
อ๋อเหรอ
ละวันเอ้ย
ไม่แน่แต่แต่ก่อนเรียนแบบนี้อาจจะเป็นอาจารย์
และเดี๋ยวนี้คุณนายขันเบาทอนี่ขันมือไม่ใส่มา เบาทอนี่ขันมือไม่ใส่มาแล้วศิลาลุงตาสั่งลาเลือทานสาธุเนอค่ะขอนบดอกนิวอลาสั่งวาซาการลานามาลำคำขึ้นจนแจงอีกตอนหนึ่งแสงอรุณมันผลจะโคละฟังกะสินายพ่อเมกะสิงวงโอลุงป่ากะสิเงาบ่าวซ้ำน้อยอิดเมื่อยห้อยแห้งแสงอรุณลังสีมวยแดงแสงสิวอีกตอนหนึ่งเห็นเป็นทิวลมป่าเจ้าเมฆาอาหลากล้านสีได้จากหามสารนอหามีที่นาอย่าลืมมองเห็นเนื้อมองเห็นป่ามืดคึมลมโบกสะบัดโตยอีกตอนหนึ่งพออย่าลืมสาวนางผู้มาลำลองแน่เด้อพอฉันประคองมือไหวลาก่อนเด้อคุณยายจะมาทั้งคุณตาศิลาเจ้าพ่อเมียและทั้งบ่าวเสือเล่ผู้เล่จองสองนางขอโทษบางในระหว่างลำลงอีกตอนหนึ่งลำบ่จุงไพเราะโปรดอภัยปางนี้แน่เด้อพอกยาสุมีใจส่งข้าลงไปสมสามีงานทางหน้าผู้หน้าน้องอย่าไล่ อดสาเด้ออดสาเลี้ยงลูกไผ่ผู้ต้อยตามหาลำแน่เด้อพอก็ให้พี่จำเอาสาอย่าได้ลืมหลานไทยอีกตอนหนึ่งให้พี่น้ำเมื่อบานละเอ็ดคำเมื่อส่งงานแน่เด้อคำเอ่ยเดี๋ยวนี้ลมสาตึงขนึงพี่ผู้ฟังฉันผู้ลำนี่ว่าสิไปบางบาง บางบางก็คือดังพ้องอุตสาหกรรมไปซาบางบางบางสิเหลียวหลังสังเจ้าศิลาทานห่างนี้ ห่างนี้ศิลาทานห่างนี้ พี่น้องเอ้ยอาวสานสุดสิ้นการล่ำสิได้ตาวล่ำทางยาวบาทสิมวนส่วนเจ้าให้หำฮ้อนอาวสานสุดสิ้นการล่ำสิได้จากภาคพ่อแม่พี่น้องลุงป้ากุสุคนบ่อยากไกลจากหน้าเวลาผัดมาไหลบ่อยากไกลพี่น้องเวลานั้นผัดด่วนมา เอออันนี้เพิ่นว่า ลำลงแล้วพามลำเป็นจังปาง หนทางเมื่อแดดแห้งหอนดอนคันกะบอมี บุญหักแล้วจังสีมิตรกีดีบ่เห็นกันอ อยู่กันไปไผมันจมแน่เด้อบัดเมื่อบานเพิ่นว่าเสียงละครั้งดังก้องยาผู้ตีต่อยเน้นน้อยลูกแต่เศร้าเอาผ้าเบียงคุ้ม ห่มผ้าตุ่มทำวัดประจำพัน เสียงนะโมเหือกเย็นในเนื้ออาละหังเสียงก้องศาลาในโบสถ์โพดบ่มีดีดีพระสงฆ์เจ้าสั่งนางทำเสร็จจากทำวัดแล้วสิเข้าสู่คามีพิขาเวบิณฑบาตบ่ได้ขาดของพระพุทธเจ้าเฮาได้ว่าใส่พานหลานเหลนหลอนพากันจำเจอถือไว้ของพระเจ้า เฮาสิได้เป็นอยู่เย็นนะเป็นจังซี่สิลาก่อนเด้อคุณลาก่อนเด้อคุณขาสิตาวลาเมื่อบานบัดถ้ามีงานนาจังไปหาสารเหล่าไม่เด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่ทั้งแม่ป่าคุณนากับพ้องอาลาทั้งเจ้านุ่มน้อยกำลังตื่นเต็มตึงไผบ่ทันมีเมียอย่าเป่าไล่ลืมน้องฉันขอลาเด้อค่ะสิขอลาไปก่อน ขอลาลงเพียงเท่านี้สิลาแล้ว ผู้สุคน ผู้สุคน อาโอ้ยเอ้ยละนาน
เอาเตยเงี้ยวๆยกใหญ่ๆส่งทางลูกหลานเด้อพี่น้องโม่ขอเด้อ ละกิ้ง ไปมาดวงจิตเพลง เส้นตัวเองเป็นตา ปากก็เบื่อเขาเลยบ่อยากเห็นบ่อยากพอแต่ใจ น้องว่างบ่หาย แอนก็เขาไรว่าเขาหลอกว่าเขาลวงแต่ใจห่วงแอนเขา คิดบ่เศร้า แน่นอน เอายับเข้ามาต้อนเข้ามาเต้ยยาวๆน้ำกันพี่น้องมา เลือดเข้าตาไปนะ ไปได้หน่อยดี ที่เดียวหัวใจของคนหลังสังคมของเธอหลงทิ้งบ่ทิ้งเลยนะ บางไปยังโนลงกันให้มาบาดเจ็บแต่โนกำสร้างมาสจองกันแต่ว่าตะวีคงหลังย้อนว่าเลืออะไรที่มาหอยากคนก่อนถึงความเมตตา ถึงสารพี่จึงเป็นห่วง ห่วงเธอทุกวันฉันช้ำสวงไม่มาทวงแต่มาขอคืนดี ยิ้มหน่อยนะเธอจ้ายิ้มหน่อยนะ อย่ารีบปัดปัดอายไม่ รีบเราก็คือแก้วที่ประดับชีวิตหากเธอนี้มันมีชีวา มันมาอ่อยหอดมาบนหัวแต่ไม่ผ่านหมดแต่ใจแค่แต่เจ้า ไปเอาว่าสว่าบนตะวัน ที่นวดที่โลกคนตก ทำให้มาปวดเจ้าไม่ได้ แต่ในหัวใจ ที่เธอ